สวัสดีค่ะ พบกับครัวไทยฟินครัวไทยในฟินแลนด์แล้วนะพี่น้อง วันนี้จะมาทำเมนู ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูมีอะไรบ้าง หนึ่งเลย กระดูกหมูนะคะ เย็นๆแบบนี้ต้องกินอาหารแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเห็ดนะคะ มีมะเขือเทศ มีน้ำปลา มี น้ำมะนาวนะคะ มีพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็ ต้นหอมกับขึ้นช่ายค่ะ ส่วนในหม้อนะคะ พี่เตรียมไว้แล้วนะคะ ในหม้อนี้ก็จะเป็น มีตะไคร้นะคะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีรากผักชี แล้วก็ มีแครอทเพื่อทำให้น้ำซุปหวานนะคะ ส่วนสมุนไพรดับคาวค่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือใส่ไม่เยอะนะคะ เกลือใส่ไม่ต้องเยอะเพราะถึงยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องใส่น้ำปลาตอนปรุงอยู่ดี เราจะต้องก่อนแล้วเอาไปปรุงข้างนอกนะคะ เปิดไฟค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ วันนี้คลิปยาวๆเลยเพราะว่า เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าจะต้มแล้วกินเลยอะ แครอทนี่จะทำให้น้ำซุปหวานนะคะ เพราะว่าไม่มีหัวไชโป๊ค่ะ ไม่มีหัวไชเท้า เราให้น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ น้ำเริ่มเดือดเริ่มหอมแล้วนะคะ ผักพวกนี้ด้วยความที่ว่าพี่ได้มายากเย็นนะคะ ก็เลยต้องแช่ฟรีซไว้นะคะ ก็คือสีอาจจะไม่สวยนะคะ แต่มันหอมและอร่อยเหมือนสดๆเลยค่ะ ให้น้ำเริ่มเดือดก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะคะ พี่คิดว่าเมนูนี้ใครๆก็ทำได้ทำเป็นแหละ ก็เอาลิ้นใครลิ้นมันก็แล้วกันนะคะ พี่แค่อยากแบ่งปัน สูตรและวิธีการของพี่นะคะ ใครเอาไปใช้ก็ยินดีนะคะ แต่ เรียกว่าอะไร เปลือกเนี้ยนะคะ ที่เขาช้อนทิ้งไม่ใช่สกปรกนะคะ ไม่ใช่สิ่งสกปรกนะคะ ที่เขาช้อนทิ้งเพราะอยากให้น้ำแกงมันใสค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือน้ำจากกระดูกหมูนะคะ มันจะทำให้น้ำหวานด้วยซ้ำนะคะ ถ้าช้อนทิ้งมันแค่ทำให้น้ำแกงใสน่ากินกว่า แต่ถ้าเอาเปลือกนี้ไว้มันจะ หวานกว่านะคะ เนี่ยค่ะ จะเคี่ยวให้เปื่อยสักหน่อย หรือว่าพอสุกก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวพี่จะเคี่ยวอีกหน่อยนะคะ แต่หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเคี่ยวต่ออีกประมาณสัก15นาทีนะคะ15นาทีผ่านไปค่ะ เอาเห็ดใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คือเห็ดเนี่ย <laughs> มันล้างตู้เย็นของพี่ค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ คือมันไม่ใช่สูตรที่จะขาดไม่ได้หรือว่าอะไรนะ พี่มีเพราะว่า พี่ใส่เพราะว่าพี่มีและพี่สะดวกค่ะ มะเขือเทศนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้ เห็ดกับมะเขือเทศพอสุกนะคะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวมายำกันเลยค่ะ อันนี้ใบมะกรูดไม่สวยเลยนะคะ ไม่ได้แกะใหม่มันก็จะแห้งๆหน่อย น้ำปลานะคะ ใส่ไม่ต้องหมดนะคะ รอไว้ชิมก่อน น้ำมะนาวนี่น่าจะโอเค พริกนะคะ พริกจะบุบหรือไม่บุบก็ได้นะคะ ชิมนิดนึง แซ่บอีหลีด้วยจ้า แล้วก็ เรียบร้อยแล้วจ้า ต้มแซ่บในแบบของพี่นะคะ แซ่บอีหลีด้วยจ้า